สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี มาพบกับธนพลฟาร์ม เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูหนูชุดทดลองนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูหนูนาชุดทดลองนะครับ ได้นำแม่พันธุ์มาเพิ่มอีก8ตัวนะครับ เพราะว่าชุดแรกที่ออกไปที่ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ มีตัวผู้อยู่7ตัว ตัวเมีย2ตัวนะครับ ตัวผู้ก็ได้ประมาณ5เดือนแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยครับ ครับ นี่ก็เป็น ชุดพ่อพันธุ์ชุดใหม่นะครับ ที่เกิดจาก ที่นี่นะครับ ที่เกิดจากฟาร์มธนพลฟาร์มนะครับ ส่วนพ่อพันธุ์นี่ครับ อายุ5เดือนครับ ส่วนแม่นี่ไปเอามาจากในเขตอำเภอนะครับ อายุ4เดือนครับ นี่ครับ ก็ตัวสวยอ้วนเลยครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับอันนี้เป็น2ตัวครับ พ่อพันธุ์2ตัวให้อยู่ด้วยกันครับ ก็ยังไม่จับแยกครับ ก็ตัวสวยเลยครับ อ้วนเลย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครบทุกบ่อครับ ดูทุกชุดนะครับตอนนี้ก็ได้นำ บ่อมาเพิ่มอีก5บ่อครับ นี่ครับบ่อนี้เป็นชุดแรกครับ ชุดแรกชุดทดลองชุดแรกครับนี่ครับ ตัวผู้ก็พ่อพันธุ์นี่ก็อยู่ประมาณน่าจะโลหน่อยๆครับ ส่วนแม่พันธุ์นี่ก็ประมาณเกือบโลครับ มีอยู่2ตัวครับส่วนตัวนี้ครับ ตัวที่ไฟส่องนะครับ ตัวนี้ท้องแล้วครับ ตัวนี้ท้องแต่ยังเป็นท้องอ่อนๆครับ มี นมเริ่มออกแล้วครับ เริ่มออกเป็นเม็ดข้าวสารหักแล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็ ไม่แน่ใจครับ เพราะยังไม่เห็นนมแต่ท้องก็ โตๆหน่อย ก็ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกบ่อกันเลยครับ นี่ครับ บ่อนี้เป็นพ่อแม่ ของ ชุดที่ว่าตัวผู้อายุ5เดือนนะครับ ที่ว่าเอามาครั้งแรกก็ท้องเลยครับ ชุดนี้ก็เอามาแล้วก็มาเกิดที่นี่ครับ ได้ลูก9ตัวครับ ได้ตัวผู้7ตัวตัวเมีย2ตัวครับ นี่ครับ ส่วน คอกที่2ก็ได้แล้วครับ คอกที่2ก็เป็นหนูอายุประมาณ เดือนเศษๆครับ แยกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ก็ตัวแม่ก็น่าจะท้องอีกครับ อ้วนเลยครับ นี่ครับ น่าจะท้องนะ แต่ยังไม่ได้จับดูครับ ก็อายุน่าจะเกือบปีแล้วครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ครับ นี่ก็เป็นชุดทดลองชุดแรกครับ ที่เอามาครับ นี่ครับ ตัวอ้วนๆสวยๆเลยครับ เป็นหนูดำครับ เอามาจากโนนสูงนะครับ เอามาก็2ชุดกับอีก1คู่ครับ ที่เอามาครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดพ่อพันธุ์นะครับที่เกิดจากที่นี่แล้วก็แม่พันธุ์ที่ไปซื้อมา เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ซื้อกับพี่ที่อยู่ในเขตอำเภอนะครับเป็นฟาร์มใหญ่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ ครับนี่ครับชุดพ่อพันธุ์ที่เกิดจากที่นี่ครับ สักครู่นะครับ นี่ครับนี่เป็นพ่อพันธุ์ที่เกิดจากที่นี่ครับอายุ5 เดือนครับ นี่ครับพ่อพันธุ์อายุ5 เดือน ส่วนนี่ครับแม่พันธุ์ครับเห็นพี่แกบอกว่าอันนี้ น่าจะ2 เดือนบวกครับ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ นะครับแต่2 เดือนบวกก็รู้สึกว่าตัวโตพอสมควรนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรครับมีแต่ตัวสวยๆอ้วนๆเลยครับของพี่แก ส่วนใหญ่จะเป็นหนูแดงครับตัวออกจะแดงๆจะไม่ดำนะครับ ส่วนของผมที่มีอยู่ที่เป็นชุดทดลองครับจะเป็นหนูดำครับแทบทั้งหมดเลยครับ นะครับ ตัวก็ใหญ่สมบูรณ์ดีครับก็รอติดตามผลครับ ก็จับลงผสมได้ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยครับ ก็ลองรอติดตามตอนต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องลองเทียบดูประมาณสักเดือน2 เดือนนะครับ ตัวผู้ก็น่า จะสู้ตัวเมียแล้วล่ะครับ ครับผมก็มาชมกันต่อเลยครับ นี่ก็จะเป็น พ่อแม่พันธุ์ ที่ แยกออกมาแล้วนะครับส่วนพ่อพันธุ์นี่ก็เป็นของที่นี่ครับส่วนแม่พันธุ์นี่ครับ แม่พันธุ์ก็ไปซื้อมานะครับที่ว่า8 ตัวนะครับ ส่วนแม่พันธุ์สองตัวนี้ครับคู่นี้ก็อายุประมาณ4 เดือนครับก็ตัวใหญ่กว่า2 เดือนกว่าๆนะครับ ตัวมีแต่ตัวสวยๆครับ แต่ส่วนใหญ่พี่แกหนูพี่แกจะเป็นหนูแดงนะครับ แต่ก็ตัวสวยมากครับตัวผู้นี่อ้วนสวยมากครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะให้กินหญ้าครับวันนี้ ให้กินหญ้า ก็สลับสับเปลี่ยนกับหัวอาหารกันบ้างครับ ยังไงพี่ๆมี อะไรที่จะแนะนำก็แนะนำด้วยนะครับผมก็มือใหม่ครับเพิ่งแต่ จะมีบ่อได้9 บ่อเองครับ ก็เริ่มเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณ4 บ่อครับทดลองก็9 บ่อนี่ก็ยังทดลองอยู่ครับยังไม่เต็มที่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก2 บ่อครับอีกบ่อหนึ่งจะเป็นตัวผู้ครับเอาตัวผู้ของพี่แกมาด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นตัวผู้ครับตัวใหญ่ๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ เป็นตัวผู้4 ตัวนะครับอันที่จริงซื้อมานะครับซื้อมาแค่3 ตัวครับ ตัวผู้นี่จะเป็นตัวละ150ครับอายุ4 เดือนบวกครับ ทำไมถึงมี4ตัวครับก็คือ พี่แกขายหนูให้ตัวละ100ครับพอดีหนูมันเยอะแล้วจับยากครับ จับยากพอสมควรก็จับโดนตัวผู้มาตัวนึงตัวเมียมา2ตัว ตัวผู้ก็น่าจะเป็นตัวที่พี่แกแถมหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่แน่ใจครับ <laughs> ก็จับผิดมาตัวนึงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขุนเอาไว้เลี้ยงเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ชุดต่อไปครับ นะครับตัวใหญ่ๆสวยๆครับ บ่อก็จะรกๆหน่อยครับเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดครับว่างก่อน นี่ครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อสุดท้ายครับบ่อสุดท้ายดูบ่อนี้ จบแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดู หนู ที่คลอดลูกแล้วครับ นี่ครับ4 เดือนบวกครับ ตัวแม่ ตัวผู้ก็5 เดือนบวกครับ นี่ครับ ตัวผู้จะเป็นหนูดำครับ ตัวผู้ก็อีกฟาร์มหนึ่ง ตัวเมียก็อีกฟาร์มหนึ่งครับ ก็จะให้มาเป็นแบรนด์ของธนพลฟาร์มครับ ลูกเขาก็จะมาเป็นแบรนด์ของธนพลฟาร์มนะครับก็รอติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากมายครับยังไม่มีข้อแนะนำอะไรครับ ส่วนเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำก็แนะนำได้เลยครับใต้คลิปครับผม